วันนี้เรามาอัปเดตอากาศบ้านป้าก้อยกันนะคะ วันนี้อากาศดี อากาศดีแล้วก็ แดดก็ค่อนข้างแรงด้วยค่ะ ก็ อัปเดตอากาศบ้านป้ากันนะคะ เดี๋ยวป้าจะโชว์สีบ้านน้อยหอยสังป้าสักหน่อยนึงว่า ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คุณสามีเขาก็จัดให้ค่ะ เราไปดูกันว่า สีบ้านน้อยป้า ถูกใจกันหรือเปล่าเอ่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะสี หวานแหววไหมคะ แต่ตรงนี้จะคงเดิม สีไม้ไว้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนห้องนอนนะคะ ก็เลยคุณสามีก็เลยจัดสีนี้ให้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ อภินันทนาการจากคุณสามีนะคะ นู่นนะคะ นางไปเอาของบ้าน แม่ลูกชาย นั่นนะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องขึ้นเขาก่อน เมื่อคืนป้าก็นอนบ้านนี้นอนตั้งแต่2 ทุ่มโอ้โห หลับยัน เช้าเลยค่ะ ไงเดี๋ยวเราไปขึ้นเขากันดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะ โอ้โห เห็ดเยอะมากเลยค่ะ แต่คาดว่าเราจะมาช้าไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ยังไงเดี๋ยว เราต้องเลือกเอาละค่ะว่าอันไหนมันใช้ได้ไหนใช้ไม่ได้นะคะ ไปตรงนู้นเลย โอ้โห เยอะมาก แต่ดูแล้วเนี่ย โอ้โห อันใช้ได้นี่มันจะยังไงเนาะ วางเป้เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะ ตรงนู้นอีกจุดหนึ่ง วันนี้ก็พอตรงนี้แล้วมั้งคะเนี่ย เข้าไปตรงนี้เลย โอ้โห บานถังเลย ดูเพื่อนๆจ๋า โอ้โห เก็บกันเลยนะคะเนี่ย ถ้าช้าอีกหน่อยละเกินแล้วค่ะเพื่อนๆ ดู อันนี้ต้องมามุดนะคะเนี่ย ช้าอีกหน่อยเกินแกงค่ะ โอ้โห ไม้มันทิ่มหน้าป้า กิ่งไม้ค่ะ ลำบากนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ว่า จุดนี้จุดของป้าเนี่ยมันโอ้โห วันนี้เดินจุดนี้จุดเดียวพอค่ะ โอ้ย ไม้มันทิ่มหัวป้า ทิ่มจริงๆนะมันไม่ใช่ทิ่มธรรมดานะ ถ้ามาช้ากว่านี้อีกนิดนึงไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้มันจะเด็ดยากนิดนึง แต่รู้สึกว่ามันจะได้หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบอกสามีมาตรงนี้เลย เพราะว่า โอ้โห ดูสิเต็มหมดเลยเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้แหละเป็นที่ของป้านะเนี่ย แต่ถ้ามาช้ากว่านี้ก็ ไม่ได้ละ มาช้านะ นิดนึง จะทำไงได้อะอยากมาใจจะขาด มัน ลำบากนิดนึงนะเพื่อนๆ มันอยู่ในมอสไงเราต้องงัดยิงตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ เราก็จะไป ที่เราผ่านมาเมื่อกี้ เขาจะเป็นสายมาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เราจะเอาให้เกลี้ยงเลยเนี่ยเพราะว่ามันยังได้อยู่ค่ะ เอาเลยนะคะคราวนี้ป้าจะรัวๆแล้วเพราะว่า เยอะมากค่ะ เยอะจริงๆนะ พยายามเก็บให้สวยๆเวลา ให้ลูกค้ามันจะได้ ไม่แตกไม่หักค่ะเพื่อนๆ ให้สามีเอาตะกร้าลงไปก่อน อันนี้คงไม่ได้แล้วค่ะอันไหนไม่ได้ไม่เอานะคะ รู้สึกเขาจะช้ำๆอ่ะ วันนี้ไม่ได้ยินเสียงน้องนกเลยอ่ะ มาป่านี้มันอยู่ป่าลึก น้องนกอ่ะ ไม่งั้นอะมันก็ร้องอยู่นั่นแหละมันเป็นที่ของเขาอะนะ มาทั้งหยุมเลยค่ะ เอามาทั้งหยุมเลย แต่เขาหญ้าเยอะไง เขาอยู่ในมอสอะ เราต้องจกเขาออกมา เมื่อวานนี้ป้าพอเลิกงานปุ๊บป้าก็ขึ้นเขาเลยไง พอป้าลงไปตอนเช้ามารู้สึกว่าเจ็บตรงหน้าแข้งสองข้างเลย สงสัยมันเป็นกล้ามเนื้อป้าเดินเยอะไง ทำงานก็เดินไป5-6 ชั่วโมงละ5 ชั่วโมงละ มาเดินขึ้นเขาชันๆอีก เกือบจะเกินแกงซะแล้วเลยเนี่ย ก็โดนแดดแล้วก็โดน มันจะเก็บยากหน่อยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะไม่ฟิน ป้าขอทำเก็บไปทำความสะอาดไปนะคะเพราะว่า สิ่งสกปรกอ่ะมันก็สกปรกแหละแต่ว่า มันก็ป้าก็ทำบ้างอ่ะคือมันพากันเลอะหมดเลยถ้าเรา จะได้เวลา นี่มันจะได้งานไม่งอก ที่ฮอตของป้าตรงเนี้ย ครึ่งชั่วโมงจะเสร็จหรือเปล่าตรงเนี้ย โอ้จะไม่เสร็จจังเลย ดูสิเพื่อนๆ บอกกับสามีบอกว่าเธอไปเลย2-3 ชั่วโมงไปไหนก็ไป บอกขึ้นเขามายังไม่ได้เห็ดเลยโทรละรัวอยู่นั่นแหละ มดก็เยอะค่ะจุดเนี้ย นะคะเพื่อน เยอะ ดอกนี่ไอเห็ดนี่แปลกนะ เวลาเขาบาน ดอกเขาดันหุบ เด้งขึ้นข้างบน นี่แหละ นั่งไม่ถนัดค่ะ คนมันอ้วนอ่ะนะ ไม่รู้จะอ้วนไปถึงไหนเนาะ กินก็ไม่ได้กินอะไรมากมายนะก็แค่อิ่มนั่นแหละ แต่อาศัยกินจุกจิกค่ะ มดก็เยอะตายเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ สงสัยเห็ดนี่มันจะเป็นเห็ดรุ่นแรกค่ะเพื่อนๆมันก็เลยจะแก่เร็ว โอ้โหมดแดงเต็มเลย หวานซะแล้วเรา แก่แล้วไม่ต้องมากินหรอกนู่น สาวๆนู่น วันนี้เก็บง่ายนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนตกแล้วมันจะแฉะแล้ว วันนี้ยังง่ายอยู่ พรุ่งนี้จะแฉะ นี่ค่ะมุมนี้อีก จุดเดียวไม่ต้องไปไหนเลย พอเลยแบบ แต่ต้องเก็บให้หมดนะคะ เพราะว่ามันยังอีกยาวไกลค่ะ ยังอีกยาวไกล เก็บยังไม่ได้เสี้ยวเลยวันนี้ แหมมดก็ขยันขึ้นจริงเลย โอ้ย มดมันกัดป้าใหญ่เลย จะมากัดทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็ตายกันพอดี ป้าไม่อยากทำให้เขาตายนะพอปัดไปปัดไปมันก็ไปโดนตายอย่างเงี้ย บาปไม่รู้ตัวอีก เราไม่ได้ทำร้ายเขาหรอกแต่เราปัดเขาออกไปแค่นั้นเอง ยังไงชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าก้อยหน่อยนะคะ สวยทุกดอกเลย แต่ว่ามันก็จะ มาช้าไปนิดนึงแล้วค่ะ ไหนอันไหนที่มันไม่ดีเราก็ไม่เอานั่นนะคะ แต่ว่าโอ้โหเสียดายจุดนี้ แต่จุดนู้นเราจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเดี๋ยวไปคุยกัน โอ้โหมดมันกัดป้า อันนี้รู้สึกว่าเขาจะไปแล้วนะคะเนี่ย อันนี้เราไม่เอาดีกว่านะคะไปเราไปจุดใหม่กัน จุดตรงนู้นค่ะ นู่นค่ะเพื่อนๆ แต่อันนี้เราต้องล้วงนะคะ ต้องจกต้องล้วงนะคะอันเนี้ย เดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนดีกว่า